ได้เป็นซิปแล้วครับว่าสิกลับแล้วล่ะมาแป๊บเดียวนะครับเนาะโมงสองชั่วโมงครับ จังไรจังไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเอาแล้วครับนี่นี่เอาแล้ว <laughs> โอ้
ไหนอ่ะบอกแล้ว
ฟังแต่เสียงครับผม
บอก
บริโม่นะ
เอาจริงเลยบอก
นี่เอาจริงหมดท่าน ไปยังไงฉลามบอกเลยจังเลย โอ้ยโอ้ สุดยอดครับผมเอาแล้วครับ
ดึงเขาหู
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดอีกแล้ว ได้ปะ
ได้ดิ
โอ้เอาเอา เพียนครับผมโอ้โห ง่ายเลย โอ้โห โอ้โห กระเพียนใส่
อยู่วะ
โอ้กล้องกล้อง นี่ครับ โอ้ในการในการ
โอ้ ไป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 
สวัสดีครับ เอาเลยสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี หนุ่มบ้าน Fishing ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผม
ไม่ไม่
อยู่กับหนุ่มบ้าน Fishing นะครับเนาะ
ไม่อยากดึงเลยมัน
มาตกปลาครับผม มื้อนี้ปลากำลังเยอะอยู่ครับนี่ มาบ่อมานะเนาะครับเนาะ หมายกึ่งธรรมชาติครับผม ติดตามกันเบิ่งครับพี่น้อง
พี่ต้องดึงเขาปลาพี่
ว่าจะ ว่าจะมานประมาณวันนี้ เอ๊ะ
ดึงเขาปลา
มาบ่ นั่นไงอายังวอเหรอเนี่ย
พี่ไปไกลโคตร ดึงเขาปลา
ดึงเข้าป่าแล้วครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วมั้ง หรือว่ามันดึงเขาปลาเลย โอ้ฟ้าเลย พี่ไปไกลโคตร ปลา นะ ให้มันเอาไปก่อน ให้มันได้ใจก่อน มามา อีกโจไปไหนเนาะ
เอาแล้วครับผม
อีกโจไปไหนเนาะ
โอ้ลุด
ลึด
โอ้
ดูแลวะ เม็ดบดีป่ะ
ลุดครับผม
ดึก
สำหรับบรรยากาศไม้เนาะครับเนาะสีครึ้มๆเนี่ยครับ มันบ่ชัดเนาะครับเนาะ ก็มีหน้าหน้าหลายท่าน ได้เดินทางมา ฮอดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่ครับบ่อกว้างพอสมควรครับ
หาสาวหาสาวกัน
นี่ครับ
ตีไก่
เมื่อกี้นี่ปลาน่าจะเป็นยี่ซกนะครับเนาะดึงสองตัวลงเบ็ดสามคันเนาะ ลุดเบ็ดถึงสองเลยครับ มาติดตามกันเบื้องครับพี่น้องว่าสิ มามามาเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะช่อง หนุ่มบ้านบ้านบ้าน Fishing นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ติดตามครับผม อืมก็ เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว นี่คันนี้นะครับนะ คันนี้ครับ
ดึงเขานั่นใช่ไหม ดึงเขานั่นใช่ไหม
มาแล้วครับ แต้มแรกครับผมแต้มแรกแต้มแรก นี่มัน
อุ้ย
บล็อก
โอ้
โอ้โห
ต่อ
โอ้ใส่สวยนะ นี่ครับผม ใส่ เจ็ดแปดขีดนะครับนะงามเลยอ้วนตับ
การชักกระตุกเกิดขึ้น
นี่ครับผม โอ้ใส่สวยๆเลยเนาะ ฝ่ามือครับ ฝ่ามือ
ฝ่ามือใหญ่กว่า
ยอด เอาอีกแล้วครับผมเต็มนะ น้องเยอะแล้ว ไหนปะ ไปยังนี่
พี่โชคเรียกว่าแบบนี้
จะเล่นแบบนี้ไงมันไปเกี่ยวไม่ใช่เราขึ้นหน้าเจ้าของ มีเกี่ยวมาตัวนี้เลยนี่
ถึงเนาะ
ไปยังเหรอ
อุ้ย
ไปยัง ฮะโอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่น้อง ขอโทษนะครับภาพมัน <laughs> อันนั้นเนี่ย สั้นๆเนี่ยโอ้เอาเอา
เอา
เพียนครับผมโอ้โห เป็นไงเลย โอ้ โอ้โห กระเพียนใส่
อยู่วะ
โอ้กล้องกล้อง นี่ครับ โอ้ในการในการ
โอ้
ปลดเลยปลดเลย สุดยอด โอ้ เพียนไส้เบิ้มครับผม ยังมีคือเก่าเนาะ เพียนไส้สวยเพียนไส้สวย
โอ้
ฮะ ไงวะ
เอาเอา
เอา
เอา
เออโอ้สุดยอดครับผมน้องโกะ แล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว
เสียงหายต่อเสียงหายต่อ
เอา อันนี้ เอาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ตัวน้อยแท้ ถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ตาย
โอ้ปลานิลใหญ่
โอ้ย น่าเลย อาทิมปล่อยเนาะ
ไปไป
ว้าวตัวน้อยเขา ไม่ก็ก็ โอ้ยถึงมาลูกมา ได้ปะ มีปะ มี โอ้โห วัดลอยเลยเนาะ เอาแล้วครับผม นี่ ตัวนี้ก็เอาแล้วตัวนี้ก็เอาแล้ว เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวหลังนี้ครับ อันนี้คันนี้ เอาแล้วครับ โอ้ยมาแบบนี้ไปอีกย้อนเนาะเปลี่ยนอีกแล้วมั้งนี่
เงี้ยนี่
อ๋อตัวนี้
โอ้
โอเค นี่ครับผม เอ็ม ที สี่เนาะ
นี่นะ
มันมันครับผม ได้สองอันเลยครับพร้อมกันเลย
ไปดูให้
สองเลยครับ โอ้โห เอาขึ้นเลยยองขึ้น
กี่
ไปอีก มืดแต่วะอันนี้ work เลยวะ พอโอเคครับ สองตัวเลยเนาะ
วันหัว
โคตรหมานเลยมัน
คนมา
อ่าติดตามครับผมขอปลดปลาก่อนครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวที่สาม
ตัวนี้เอาอีกแล้ว
ตัวที่สามดิ ตัวที่สามตัวที่สามดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เอาอีกแล้วครับตัวนี้
เอาไหม
นี่นี่นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตัวที่สาม
คือเบาใช่ไหมคุณ เอานี่วะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ มาแล้วครับผม โอ้โห อืม ครับผม โอ้มันมาเนาะครับเนาะ เทละสองเทละสาม ยอด นี่ครับผม ใส่งามๆครับ
เก็บประกอบกันมัน โอ้ยแดดดีนะ แดด ไปเร็วไปเร็วเอาไหมไปไป เอาป่าเนาะ
เอามาตอนนี้ครับก็ เอาเลยครับผม เอาไหมไหม ติดบ่ เรียบร้อย
อ๋อ
ได้ครับ
นี่ไง
เนี่ยเบิดเบิด เรียบร้อยครับผม โอ้โหโอ้โห อันนี้เกือบโลนะครับเนาะ โคตรสวยเลย โอ้มันๆครับผม สุดยอด นี่ครับผม ได้งามนะครับเนาะ เก้าขีดแปดขีดครับผม ช็อตเด็ด โอ้บ่ทันว่ะเอาไหม วะ
โอ้
รู้หรือเปล่า ยังเหรอเฮ้ยยังให้มันเกี่ยวนะ อีสุกน้อยเหรอ
โอ้ตะเพียนไง
ฮะ
เพียนไง
อีซก
เพียน
อีซกเอาแล้ว
ห้าขวา
ไปไป
ว่า
โอ้
ก็ของน้ำ
ไปอีซกครับผม อีซกน้อยนะครับนะปล่อยปล่อยตัวนี้ เอามาเอาดีซกนะครับนะ ไปเร็วมันจะตายอ่ะปล่อยกันไป
งาน
อืมเออ แว่นเสือใส่แว่นเนาะ บอนเฮงนะวะตัวน้อยนี่ก็
กระโดดพุ่ง
มาแบ่ง
มาแบ่ง
หลุดครับผม
ของอะไร
เอา
เอาเลย
มาก่อนดี ก่อนดี
เอ้าอยู่
มาเอาบูเนาะ
อยู่ตั้งนานแล้ว
มันดินที่ดี เอาแล้วครับผม
ที่ปวด เออที่ทำจนเบิด
โอ้ย มันเปื่อยเด้ค่ะ แล้วครับผม น้องจัดมาอีกแล้ว นี่ มาเนาะครับเนาะมื้อนี้ แป๊บเดียวสิได้กลับแล้วครับพี่น้อง อืม โอ้สุดยอด
ได้เลย
โอเค มาครับผมติดตามรับชมกันยาวๆครับมื้อนี้
เอาป่าอย่างนั้น หาดอก คือบอกอูดีอูดีเดียววะ
นิดน้อย แล้วครับผม มีซกมั้ง
ตะเพียนตะเพียน
นี่
เพียนตะเพียน
โอ้เฮงเลย
เพียนไงตะเพียนไง
โอ้โห นะครับ
ยังวะ
นี่คือ ไปแล้วไป
หยุดแล้ว
หนัง
เพียน ไปยังวะ
เอาไหม
เอาเร็ว ต่อ
โอ้
มันเป็นปลาตะเพียน
น้อง เอาเลยเอาเลยขึ้นเลย นั่น
ขึ้นยังไง
นี่มันมันถึกแล้วนะ โอ้ไซส์ใหญ่ครับเป็นโลครับพี่น้องตัวนี้
ต่อ
ยอด ขึ้นเลยคิดแล้วนั่นนะ เห็นปะ ติดอ่ะ อยู่ปะ
อยู่ด้วย
อืมอืม อีกแล้วครับ มาทีละสองพี่น้อง
มีสองตัววะ
โอ้มาอย่างนี้มันนี่ บ่อมานะเนาะครับเนาะอย่าลืมนะครับเนาะนั่นไปมากอะ สนใจสนใจนะครับนะ คาเบ็ดบ่เก็บ โอ้โห สุดยอด นี่ได้ทีละสองนะครับเนาะ
เชื่อ
โอ้โห
เชื่อปะ
สุดยอด
เอ้า
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาสวดจังหน่อย
อ่าเอาปลดครับผมปลดปลาก่อน
มันต้องกดไปเดี๋ยว โอ้ตาย
มาผ้ามา ใส่ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้เกือบโล ยอด โซ่กล้องหน่อยไหมเฮ้ย โซ่กล้องหน่อยโอ้ยต่ำหน่อยดิ
ใส่หน่อยใส่หน่อย
คว่ำอยู่
อันนี้ดูอันนี้นี่ดูมันโอ้กล้องกับกระมุบหนาเกิน โอ้
ขันพุ่ง ขันพุ่งบอกแล้วขันพุ่ง ถึงกับขันพุ่งครับผม โอ้ตัวน้อยเท่าไหร่ นี่ครับผม เอาเอาตัวนี้ก็
ดีไปเล่นมาเป็นมีโชว์ก็
ขันพุ่งเนาะเมื่อกี้นี้นะ
โชว์ก็ตกน้ำเลย
นี่ครับผม ใส่ฝ่ามือแล้วครับนะ ครึ่งโล
โอ้โหนี่ขึ้นไปเปิดแล้ว โอ้ ยังวะ รุดจ่อยโอ้ โอ้โหเปิดแล้วรอกเว้ย โอ้
ไอ้ปิดเด้ตัวไหนตัวไหนไอ้นั้นดึงนะปิดไว้อย่าให้คันพุ่งด้วยนะ
โอ้ โอ้
คันพุ่งเนาะ
เกิน ดิวหัวซักพวกเหงา ได้อะไรฟังเสียงดอกอยู่
โอ้เดี๋ยวได้ช็อตเด็ดไปเลยเมื่อกี้ นี่คันกลางโกะพุ่งนี้
เฮ้ยเปิดแล้วไม่แล้ว
พุ่ง พุ่งนี้พุ่งนี้พุ่งนี้ไม่โกะ นี่
นี่มาอยู่แบบนี้ให้มันหูไป
อยู่อยู่วะ
เฮ้ย
อยู่อยู่วะ
อ้าว เนี่ยหรอ
เอา
หาขวางเลย
<laughs>
มันมีวี่แวว
เอา
ว่ามันจะอยู่ อ้า
ดึงหลอกดึงเล่นด้วยวะ อ่อนเกิน
ตีไปไกลเกินมันเลย มันเลยไปอยู่ ตีไปไกล ตกใจอ่ะคนนั่งอยู่ตกใจ
ดิว นี่ชิงดิวน้ำเหรออยู่นี่
โอเคมันขา
ครับผม ระหว่างรอนะครับเนาะพี่น้อง ก็ขอ มานะครับเนาะไปอยากมาบ่อมานะนะครับเนาะ คันเบ็ดบริเก็บครับผม ปลากิโลละห้าสิบบาทนะครับเนาะ เจ้าของบ่อใจดีครับผม บ่ได้มาวุ่นวายนะครับเนาะ ไปมากับมาได้นะครับเนาะ พิมพ์คำว่าบ่อมานะนะครับเนาะในเอ่อ YouTube หรือว่าใน Facebook มันก็จะมีพิกัดนะครับเนาะ มี เบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะ มาได้ครับผม ตอนนี้ก็ นั่งรออยู่ครับได้เป็นซิปแล้วครับพี่น้อง
ไม่เจอที่ฝุ่นเลยนะจะเปิดอะไรออกมา
เปิด เปิดเปิด ได้เป็นซิปแล้วครับว่าสิกลับแล้วล่ะมาแป๊บเดียวนะครับเนาะโมงสองชั่วโมงครับ จังไรจะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเอาแล้วครับนี่นี่เอาแล้ว <laughs> โอ้
ไหนอ่ะบอกแล้ว
ฟังแต่เสียงครับผม
บอก
บไดโม่นะ
เอาจริงเลยบอก
นี่เอาจริงหมดท่าน ไปยังไงฉลามบอกเลยว่าจังเลย
อีโช มึงโชกับปลาลูกหมูวะ
เออตะเพียนนะตัวนี้
เนี่ย
มีหลายปลาเนาะครับเนาะพี่น้อง
แน่
ไปสนใจก็เรียนเชิญเนาะครับเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ปลานินปลานินครับผม
เงียบต่ออะไร
ก็มาแล้วนั่น
หัว
ปลานินปลานินปลานินไส้สวยเนาะครับเนาะไส้เจ็ดแปดขีดหรือว่าประมาณกิโลนึงนี่หลายครับผม ยังเพอเยอะเอามายี่ซกกะมีโอ้
ว้า ห้าขวบ
<laughs> โอ้ รุด ตาย
จะเบิกมันเกี่ยวมันเป็นยังไง
เกิดพอดี นี่แหละครับพี่น้อง วันพักผ่อนเนาะครับเนาะ มา สองสามเดือนมาเท่านึงครับผม คลิปกับใบลงประมาณเกือบเกือบสองเดือนเนาะครับเนาะ เพราะว่าติดงานครับผมภารกิจหลาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่งได้ ผู้ติดตาม พันกว่าคนครับผม ยังเป็นซ่องน้อยๆอยู่นะครับเนาะ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับมาจาก พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะมากดติดตามให้ผมเด้อครับ เล่งไม่มองเลยมันก็ไปมองนั่นแหละเด็ด
เรื่องแล้วเมื่อกี้มันปั่นโค้งเนาะ จะได้โค้งจะตาย
หาคู่ไปเลยตัวนี้
ไปทางเดียวกันกับเฮ้ย
โอ้ยโอ้โห เอาไม่ก็
ยัง
โอ้ยโอ้ สุดยอดครับผมเอาแล้วครับ
ดึงเขาหู
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดอีกแล้ว
เอาเอาเอา
ได้ปะ
ได้ดิ
ได้อยู่ปะเออเจ้าเจ้า มาแล้วครับผม ปนินปนิน ใส่สวยอยู่มั้งเนี่ย
นี่บอกว่า
มันได้นะ มันรุดเด้อ
ได้ปะ
พากลับบ้านนะเด้อบัดนี้
โอ้
โอ้ยยังอยู่นี่
ปาดกันไป
สโลสโล โอ้สวยสวยสวย เบ็ดขาดแล้วนะ
ขาดขั้นหนึ่งมา
<laughs> โอ้ใส่ใหญ่อยู่ครับผม โอ้ ใส่สวยครับผม เกือบโลนะครับเนาะ อืม ยอดยอด และ โอ้ใส่สวยครับเกือบโลเนาะ
สวยดิ
ยอด
ป้าไม่คิดเข้าเลย
ยังได้อยู่นะครับเนาะนี่พี่น้อง มาแล้วครับผม
มันออกมามันดื่ม อีโช เห็นนะมันนอนโอ้ โอ้
ใส่เป็นโลครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะเป็นโลครับ น้อง ยอดตัวสุดท้ายนะครับเนาะได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเนี่ย ขึ้นมาสุดท้ายพอดีเลย นี่ครับผม ไซส์ใหญ่นะครับเนาะตัวนี้ เกือบโลนะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องหลังจาก ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณอยู่ครับ เกือบแปดโลนะครับเนาะ นะครับโอ้ย ปลานิลสิบกว่าตัวปลาตะเพียน สองตัวครับผม ปลาตะเพียนไส้ใหญ่นะ โอ้ตะเพียน ตัวงามครับพี่น้อง ปลานิลกับตัวใหญ่นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ว่าผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะอย่างไรจะได้ก็รอติดตามคลิปต่อไปครับ อี พี หน้าที่ไปบ่อใดก็ รอติดตามรับชมเมืองเด้อครับ มันๆครับผมสวัสดีครับ